การเริ่มต้นของมือใหม่นะครับ ตอนที่ สอง ครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องการตรวจสอบโปรไฟล์ครับทำไมต้องตรวจสอบโปรไฟล์ครับ เพราะว่าถ้าหากเราไม่ตรวจสอบเนี่ย มันจะส่งผลกระทบให้กับโปรไฟล์ของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะแนะนำได้ และส่งผลไปถึงเครื่องมือการสร้างรายได้ของเราครับ มันจะถูกระงับ แต่ถ้าหากคนที่เช็คโปรไฟล์ทุกวันนะครับ เราจะมีโอกาสน้อยมากครับ ที่จะผิดมาตรฐานชุมชนครับ ส่วนตัวผมนะครับ การเช็คโปรไฟล์เนี่ยผมเช็คทุกวันเลยนะครับ ไม่มีวันไหนที่ผมไม่เช็คเลย แดชบอร์ดผมไม่ดูนะครับ ผมดูแค่การแนะนำโปรไฟล์เท่านั้นว่าวันนี้มีคลิปไหนมีโพสต์ไหนที่ผมสุ่มเสี่ยงบ้าง ซึ่งถ้าหากเราเข้าเมนูการแนะนำโปรไฟล์ครับ ถ้าแนะนำโปรไฟล์มันปกติมันมันมีหน้าตาที่มันจะขึ้นว่าแนะนำได้ใช่ไหมครับ อันนี้คือหน้าตาของมันครับ แนะนำได้ ให้เราเข้าใจไว้นะครับว่าถ้าหากโปรไฟล์แนะนำได้ ความผิดทั้งหลายที่เราเคยทำมาตั้งแต่สมัยเก่าๆ มันได้ถูกล้างไปแล้วครับ มันได้ถูกหักล้างไปแล้ว นั่นหมายความว่าเราไม่มีความผิดเหลือแล้วครับ อันนี้ให้เข้าใจไว้นะครับ หลายคนที่ไปเจอข้อความอะไรนะ ผิดมาตรฐานชุมชนที่กล่องข้อความสนับสนุนใช่ไหมครับ อันนั้นนะครับ มันคือข้อความที่ส่งมาครับ ว่าเรามีความผิดครับ หลายคนก็จะหาไม่เจอเพราะว่ามันถูกลบไปแล้วครับ แล้วคราวนี้มันก็จะมาส่งผลที่โปรไฟล์ของเรา ให้โปรไฟล์เราเกิดความเสี่ยงหรือแนะนำไม่ได้ครับ หลังจากที่เราลงคลิปไลฟ์สดไปปุ๊บ พอโปรไฟล์มันหายมันก็จะเขียวปกติครับ ความหมายก็คือความผิดที่เราได้ทำมาครับ มันถูกหักล้างไปแล้วครับ ถ้าโปรไฟล์แนะนำได้นะ ถ้าใครเช็คทุกวันเนี่ย โอกาสที่โปรไฟล์จะตกอยู่ในความเสี่ยงหรือแนะนำไม่ได้มีน้อยมากเพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าหากมีโพสต์ไหนผิด คลิปไหนผิดเนี่ย มันจะส่งการแจ้งเตือนเนี่ย มันจะมันจะเตือนที่หน้าการแนะนำโปรไฟล์ครับ มันจะเตือนแบบนี้ครับ มันจะบอกว่าเนื้อหาเนี่ยไม่แนะนำ คือ Facebook หลังจากที่ตรวจคลิปแล้วเนี่ย คือเนื้อหาเนี่ย Facebook ไม่แนะนำให้ให้โพสต์ครับ มันก็จะแจ้งเตือนมา แล้วให้เราเข้าไปดูครับ มันจะบอกว่าเราจะลบโพสต์นี้ไหม ถ้าเราไม่ลบเรายืนการว่าสิ่งที่เราโพสต์มันไม่ผิดครับ ถ้าสุดท้ายเฟซตัดสินว่าผิด เราจะติดความสุ่มเสี่ยงก็คือติดเหลือง แล้วถ้าเราไปผิดซ้ำอีก เราจะติดแดงครับ ก็คือไม่สามารถแนะนำได้ แต่ถ้าหากมันมีการแจ้งเตือนมาที่เมนูการแนะนำโปรไฟล์ขึ้นว่าเนื้อหานี้เนี่ยทาง Facebook ไม่แนะนำให้คุณลงนะ ให้เราเข้าไปลบออกเลยครับ ลบออกไว้ดีกว่าครับ ไม่ชัวร์เราเราอย่าไปเก็บไว้ครับ เราลบไปดีกว่าถ้า Facebook เตือนเรามาครับ ถ้า Facebook เตือนเราเนี่ยเป็นผลดีต่อเราครับ คือเราจะได้ไม่ต้องเก็บมันไว้ คนที่ไม่เช็คโปรไฟล์ครับ ไม่รู้ว่ามีการแจ้งเตือนเข้ามาครับ ก็คือเหมือนกับว่าเรายืนการว่าคลิปเราอะไม่ผิดนะครับเนี่ยประมาณนี้สุดท้ายครับการยืนการของเราครับ Facebook ตัดสินว่าเราผิดสุดท้ายมันจะส่งไปหากล่องข้อความสนับสนุนว่าคุณน่ะมีโพสต์ที่ผิดมาตรฐานชุมชนครับส่งไปเลยเราก็จะเห็นแล้วก็ตกใจพอมาเช็คโปรไฟล์อ้าวโปรไฟล์เกิดการสุ่มเสี่ยงเฉยเลยนั่นไงเพราะเราไม่เช็คโปรไฟล์ครับผมถามคนที่ผ่านการสร้างรายได้มาโดยที่ไม่รู้เรื่องนะครับพอมาถามผมมาโอดครวญว่าเครื่องมือโดนระงับพอไปเช็คโปรไฟล์ครับบอกว่าเช็คไม่เป็นเอาสร้างรายได้มาได้ขนาดนี้เช็คโปรไฟล์ไม่เป็นเนี่ยงานเข้านะครับพอสอนให้ปุ๊บเช็คเป็นก็พบว่าตกอยู่ในความเสี่ยงเพราะว่าทำลงคลิปผิดพอลงคลิปผิดมันก็ไปกระทบถึงเครื่องมือการสร้างรายได้โดนยึดเครื่องมือคืนบางคนเก้าสิบวันถึงหายถ้าเลยเก้าสิบวันไปแล้วหกเดือนแล้วไม่ได้คืนให้ทำใจเลยครับไม่มีโอกาสได้คืนแล้วแหละในความคิดผมนะแต่ถ้าใครคิดว่ามันจะคืนก็ลองดูเออฉะนั้นการแนะนำโปรไฟล์เนี่ยถ้าเราดูทุกวันเราเห็นโพสต์ไหนที่มันขึ้นแจ้งมาเนี่ยเรารีบไปลบเลยครับผมเนี่ยดูเช้าเที่ยงเย็นเลยนะส่วนตัวแล้วดูเช้าเที่ยงเย็นเลยเพราะว่าถ้าลงคลิปนี้ไปแล้วนะลงตอนเช้าตอนเที่ยงต้องเช็คถ้าลงคลิปตอนเที่ยงตอนเย็นต้องเช็คว่าเราโพสต์ไปเนี่ยมันมีความผิดไหมมันมีโอกาสที่จะผิดไหมมันอาจจะยังไม่ผิดครับเพราะว่าเฟซยังไม่ตัดสินแต่ถ้าเฟซตัดสินว่าผิดแล้วเนี่ยมันจะยุ่งยากฉะนั้นให้ลบออกก่อนครับนี่คือตอนที่สองการแนะนำโปรไฟล์ต้องตรวจเช็คให้เป็นครับสำหรับมือใหม่